ครับผมช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ
ตอนนี้มันไม่ต้องคิดละ
วันนี้ก็ได้เข้ามา
เข้า YouTube ปุ๊บ
เที่ยวหาน้องนะครับ
ถ้าเห็นปุ๊บ
ก็
กด
ให้ผมมาเสียบยอดให้นะครับ
ก็ลอก YouTube เลย
น้องได้ยอดมาจากปทุมนะครับ
มันง่ายเลย เพราะว่าแต่ตอนนี้แม่งแบบว่าสอนหมดแล้ว
อันนี้ก็คือเมื่อก่อนก็เคยเป็นกระท่อมนะครับ
ก่อน
ก็แต่มันกลายไปแล้วนะครับตอนนี้
แต่ก่อนนี้ต้องหาวิธีเองทำเอง
ก็ตอนนี้
แล้วแบบไป
เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับถ้าว่ามันติดแล้วยังไงก็
บ้าน ใช่แบบ ผมนับช่องวางอิฐอะ
เสียไปหลายยอดแล้วนะครับ
แล้วค่อยวางกำแพงก่อนแล้วค่อยมาวางแล้วก็คิดว่าตรงอะไรจะอยู่ตรงไหน
เออ แล้วค่อยมาวางตัวอีกทีจ้ะ
ผมวาดไว้ตรงกลางใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ผมนับช่องวางอิฐก่อน
รอชมได้เลยครับ ต้นนี้สวยแน่นอน
คิดดูแบบอะดูแบบเป็นร้อยอะ
แล้วบ้าน 13 ที่ดูอิฐกี่ก้อนอ่ะ
ดูแบบเป็นร้อยแต่ไม่เอาเลยนะเว้ย
นะครับ กระทุ่มกายนี่ครับนี่ก็จะออกกลมๆแล้วนะ
พี่มานั่งคิด
เพราะว่าบางทีแบบบางบ้านอ่ะมันตัวว่า
ใช่ครับ
เรามา
มันไม่ต้องใส่แล้วเรื่อง
เออ
ครั้งหนึ่งเราเคยกิน
สายแบบอะไรนะพยากรณ์เนี่ยสายดำสายเก็บถ้วยอย่างเงี้ย
ครั้งหนึ่งเราเคยกินนะต้นนี้
สายถ้วยก็คือผมป้องกันบ้านแล้วก็ไอ้
โอ้ยพี่แต่เมื่อก่อนมันขาดจริงๆแล้วใบอ่ะ ไม่มีไม่มี
ป้อมแคนบ้านแคนอ่ะ
งามนะครับ
ใช่
อันนี้ผมก็
สำคัญสุดเลยอ่ะ
รู้เล่นสายปนแต่ก่อนสายปนเอาบ้านออกไปข้างนอกเลย
เสียบไปให้มัน
แล้วมันเป็นยังไงเป็นเปลือก
น้ำดำ
มันเป็นร่มก่อนนะครับ
ไม่เปื่อยนะ
ผมอย่างเดียว
อยากได้เอาไป
ให้มันเป็นร่มก่อน
ใส่ยาหมดขวดก็ขม
อยากได้เอาไปอย่าตีบ้านกูก็พอผมก็เป็น
ก็จะเสียบหมดนี่นะครับ
ฝาเงินหมดขวดยังขมเลยพี่
อย่างน้อย
สวยแน่ครับต้นนี้
คืออันนี้มันพอเรากินไป
มึงตีบ้านกูไม่ได้แล้วดาวนึงอ่ะ
เนี่ยบังไว้ก่อนนะครับ
มันจะ
ของ
ชา
บัง
ที่
มันจะไม่
แดดไว้ก่อน
ต้องการมึงไม่ได้แน่นอน
ขมนะ แต่นี้กินไปมันชา
กูขอไว้แค่นี้จริงๆกูขอ
ขมอย่างเดียว แต่แม่งสนุก
ไปเรียกสายพัทยาไอ้สายเก็บถ้วยพวกนี้
ผมแรงด้วยพี่
ก็มาอัปเดตให้ชมนะครับ
จะเอาตังค์เอาไปกูไม่ให้ด้วย
ใช่
ยังไงไม่ได้ดาวหนึ่งก็ได้ถ้วยน้อยอ่ะกูขอ
นี่ครับกระท่อมกายนะครับเป็นแบบนี้นะ
ถ้วยกูเถอะ
ขมตั้งแต่ต้นยันปลาย
ก็นี่ครับจะมีขน
แต่ก่อนจะตีได้20ถ้วย 30ถ้วยนี่ยากมากเป็นอะไรที่ยากมาก
เพราะว่ามัน
ได้เต็มที่5 ถ้วย6 ถ้วยเพราะว่าบ้าน 13 13เราจะตี3ดาวนี่ยากแล้ว
พี่ถ้าผมเอาอย่างนี้ไปแช่น้ำแล้วรากมันจะออกไหม
ตัวเนี้ยถ้าบ้านสูงๆหน่อยมันจะไม่ตีหรอกเว้ยมันจะเป็นสายอะไรปล้น
ไม่ ออกรากแก้ว นี่ต้องเสียบแก้วลองดูก็ได้ยอดหนึ่ง
มันจะใช้
น้ำดำ
ใช้
เอาน้ำดำอ่ะ
น้ำดำอยู่สำคัญสุด
ช่องกระท่อมปทุมเข้าไปดู
จริง
ลาดใครมีน้ำมัน 25,000 30,000 นี่โอ้โห
เขาใช้ขวดแก้วติดทุกอันเลย
แบบขยันมาก
ต้องอัพ
แต่ตอนนั้นพี่เล่นแรกๆแม่งน้ำดำยังไม่มี
พอเราเสียบมาแล้วเราก็เอา
อย่างเงี้ยพี่ทำหมดแล้ว
เออใช่
น้ำดำหายากไม่เท่าไหร่แต่ก่อน
3 ปีขนาดกิ่งตอนน่ะยังอยู่แค่ไหน 3 เดือนแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มพุ่งแล้ว
แต่ ก่อนเขาเรามา ใช้น้ำดำด้วย
แบบอัพคิงอัพควีน
อ๋อถ้าเราอย่างนี้ไปแช่น้ำมันก็
โอ้ยอัพเหนื่อยแล้วมันเพิ่งมีเจสมาใหม่นี่ใช่ไหม
ถ้ามันออกรากเราลงดินแล้วเราก็เอามาเสียบ
ผมยังไม่
ยิงแรงยิงโคตร
ยอดที่หลัง
ใช่
แรง
แล้ว skill มันชิ่ง
ข้อเนี่ยเอาเสียบน้ำเสียบได้
สามมาอยู่แต่ยังลาดยังไม่มี
ชิงที
ชำได้
แรงอยู่นะ
แรง
ชิงแรงแต่สัตว์เลี้ยงคนต้องเติมจริงๆอ่ะถึงจะมี
เนี่ยเอาข้อมันไป ตัดเอาข้อมันไปเสียบ
ไม่หรอกกระทุ่มเยอะแยะไปเอาเสียเวลานาน
ตอนผมบ้าน
ใช่พี่
หลายเดือน
เก่าหลังเก่าผมมันยังไม่มีเลยสัตว์เลี้ยง
ขุดซื้อเอาดีกว่า
10 บาท20
ผม
บาทเอง
ไม่มันต้องขุดแบบมันมีรากอย่างเงี้ย
เจสก็ยังไม่มาตอนบ้าน 13ผมเริ่มเล่นไปประมาณปีกว่า
มีแค่มะมดมีแค่คิงกับควีน
ผมเห็นมันขุด
ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ส่วนมากมันก็ตัด
Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
รากออก
เหลือแค่เป็นแบบ
แล้วตอนนี้ป้อม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไอ้กระต๊อบ
แค่นี้